หลังจากแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันเยอะมากที่สุดก็คือเรื่องโค้ชหรือหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบวอลเลย์บอลหญิงไทย โค้ชจะถูกเปลี่ยนตัวไหม โค้ชจะเป็นใครคนใหม่ไหม หรืออะไรยังไง วันนี้มีคำตอบที่ชัดเจนมาให้ทุกคนทราบมาให้ทุกคนฟังแล้วนะคะ ว่าต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังจากแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 เสร็จนะคะ พูดได้เลยว่า ฟอร์มสาวไทยในปีนี้ต้องบอกว่า drop ลงเยอะมากคำนี้นะคะเป็นคำพูดของทั้งนายกสมาคมรวมถึงโค้ชด่วนเอง รวมถึงแฟนๆวอลเลย์บอลเอง และรวมถึงตัวนักกีฬาเองด้วย ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าฟอร์มปีนี้ก็ drop ลงฟอร์มไม่ปังจริงๆ การแข่งขันมีทั้งหมด 16 ทีมนะคะ ที่ผ่านมาเราจบอันดับ 14 เราจบอันดับ 14 ทั้งในรายการ แต่ในระดับโลก World Ranking เราตกลงไปอันดับที่ 15 นะคะ เปอร์โตริโกขึ้นมาแทนเราอยู่ที่อันดับ 14 เราอยู่อันดับ 15 ในอันดับโลก แข่งไป 12 นัด เราชนะ 2 แพ้ 10 คนที่โดนเยอะที่สุดนะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในปีนี้ปี 2023 ที่เพิ่งผ่านมา ก็น่าจะเป็นโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้นะ ในรายการนี้เป็นรายการที่เก็บคะแนนอันดับโลกต้องบอกว่าเยอะนะ ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเลย เยอะอันดับที่ 3 เลยนะ เท่าที่ดูมาก็คือโอลิมปิกอันดับ 1 ชิงแชมป์โลกอันดับ 2 VNL อันดับ 3 ถ้าจำไม่ผิดนะ ถือว่าเป็นรายการที่เรามีสิทธิ์ที่จะเก็บคะแนนอันดับโลกได้มากที่สุด แต่ถ้าทีมไหนแพ้เยอะก็จบที่เราจะถูกหักคะแนนได้มากที่สุด การถูกหักคะแนนในปีนี้ ทีมที่ถูกหักคะแนนเยอะที่สุดคือเซอร์เบียนะคะ ทีมที่ 2 ที่ถูกหักคะแนนเยอะที่สุดคือเกาหลีใต้ และทีมที่ 3 ที่ถูกหักคะแนนเยอะที่สุดคือไทย เรื่องโค้ชก็เป็นเรื่องที่แฟนๆวอลเลย์บอลให้ความสนใจมากนะคะ ถึงโค้ชด่วนดนัยนายสมพรใช้บางอย่างก็พูดนะคะ หลังการแข่งขัน VNL 2023 เสร็จว่าพวกเราก็ทำอย่างเต็มที่แล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะ ก็สู้กับทีมระดับโลกได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาคมยอมรับได้ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ดีที่สุด นายสมพรพูดถึงโค้ชด่วนนะคะว่าทางโค้ชด่วนจะคุมทีมต่อไหม หรือว่าจะมีโค้ชคนใหม่มาแทน นายสมพรกล่าวแบบนี้นะคะว่าสำหรับตัวผู้ฝึกสอนตอนนี้ ก็ยังคงเป็นโค้ชด่วนที่ต้องทำหน้าที่ต่อไป เพราะเรามีการวางแผนกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเกมใหญ่ที่สุดนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมในการคัดเลือกโอลิมปิก แต่เมื่อจบรายการการคัดเลือกโอลิมปิกแล้ว เราคงได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้ง ว่าการวางแผนในการพัฒนาผู้ฝึกสอนนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมีส่วนในการหาคนอื่นมาหนุนหรือมาเสริม หรือมีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่จะช่วยพัฒนาให้ทีมของเราก้าวหน้ามากขึ้นกว่าในปัจจุบัน โอ้ my god เอ้ย คุณพระ ฮ่าฮ่ามีคนตีมานะคะว่าแอดพูดโอ้ my god ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธหรออ่ะคุณพระก็ได้ ก็นั่นแหละค่ะ แอดจะมาบอกนะคะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ทางสมาคมรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นไปได้อย่างไรทำไมเราถึงฟอร์ม drop ลงขนาดนี้ แอดก็ยังรู้สึกนะคะว่าทางสมาคมก็เล็งเห็นความสำคัญ เล็งเห็นปัญหาของเรื่องนี้เหมือนกัน ทางนายกสมาคมก็เลยออกมาพูดนะคะว่าก็จากการคัดโอลิมปิกแล้วอ่ะก็จะมีการหารือเรื่องผู้ฝึกสอนหรือโค้ชเนี่ยแหละกันใหม่อีกทีว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรบ้าง จะมีคนมาหนุนมาเสริม หรือจะพัฒนาทีมของไทยให้ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าปัจจุบันได้อย่างไรบ้าง นี่แหละค่ะ ก็รอลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในด้านผู้ฝึกสอน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แอดก็ยังมองว่า องค์ประกอบของการเล่นวอลเลย์บอลมีหลายอย่างนะทุกคนก็ไม่ได้อยู่ที่โค้ชอย่างเดียว มันก็หลายปัจจัยด้วยเท่าที่แอดเคยบอกมาทั้งตัวนักกีฬาสภาพร่างกาย รูปแบบเกมหรือแม้แต่คู่ต่อสู้ในวันนั้นๆด้วยแมตช์สถานการณ์ตรงหน้านั้นๆด้วยนะคะ ก็ต้องเข้าใจทางด้านนี้ด้วยเพราะว่าก็ทีมเวิร์กนะคะทุกคนเล่นเป็นทีม ทางโค้ชด่วนก็ยังคุมทีมต่อ เพราะว่ามีการวางแผนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะรายการใหญ่รายการนี้ก็คือการคัดโอลิมปิก ซึ่งตารางการคัดโอลิมปิกนะคะ อยู่คลิปที่แล้วดูได้เลย โหดเหมือนโกรธใครมา นี่คนหรือ robot ฟังได้เลยนะคะ คลิปที่แล้ว นี่แหละค่ะ ก็เป็น ข่าวนะคะที่นำมาเล่าให้ฟังว่าแนวทางของโค้ชแนวทางการปรับเปลี่ยนผู้ฝึกสอนหัวหน้าโค้ชของทัพสาวไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง นี่เป็นคำตอบของนายกสมาคมนะคะทุกคน ก็รอลุ้นค่ะ ให้การคัดเลือกโอลิมปิกผ่านไปก่อนนะคะ และขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคะ ขอให้เป็นแบบนี้จริงๆ และเรื่องโค้ชนายสมพรก็บอกค่อยมาว่ากันอีกที ค่อยมาคุยกันอีกครั้งนะคะอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนายสมพรพูดถึงหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือว่าโค้ช พูดถึงแนวทางการปรับเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ หรือแม้แต่อาจจะมีคนมาเสริมมาหนุนตามที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดเป็นเสียงเดียวกันมาโดยตลอดว่าควรจะมีคนมาช่วยไหมควรจะมีเทคนิคอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มไหมก็นั่นแหละค่ะ รอลุ้นหลังจากรายการใหญ่แต่ดันเป็นรายการใหญ่ที่สุดด้วยนะคะโอ้โหถือว่า รอลุ้นทั้งหมดเลยค่ะ ทุกเรื่องเลยต่อจากนี้ข่าวสารเยอะมากๆจริง พยายามจะมาเรียบเรียงให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เรื่องการปรับเปลี่ยนแนวทาง การพัฒนาผู้ฝึกสอนของทัพนักตบสาวไทย จะเกิดขึ้นหลังจากการคัดเลือกโอลิมปิกนี้นะคะอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ แนวทางอยากให้เป็นไปในแนวทางไหนบ้าง อยากให้ใครมาเสริมมาหนุนบ้าง เมนนะคะ คอมเมนต์ของทุกคนนะคะ เป็นประโยชน์ต่อวงการวอลเลย์บอลค่ะแอดพูดเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกอีกหลายศึก รายการใหญ่อีกหลายรายการที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้กันด้วยนะคะ เมนเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ